สวัสดีครับ พบกับลุยปลานะครับ วันนี้ผมพามาดูรถแคมป์คันหนึ่งครับ ผมทำตู้สไลด์ อยู่ไว้ด้านหลังนะครับ เป็นแบบกันน้ำนะฮะเดี๋ยวลองไปดูครับว่า คันนี้ครับไททัน ผมทำแบบไหนออกมาครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ คันนี้เจ้าของ ไปเห็นคลิปใน YouTube มานะครับ เป็นที่แบบฝรั่งเขาทำ เป็นเก๊ะ สไลด์ท้ายรถนะครับ คันนี้เป็นไททันโฟวินนะครับเขาเจ้าของจะเอาไปเที่ยวเมืองจีนนะครับ ก็มาติดอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเริ่มสไลด์ให้ดูใหม่ครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เจ้าของให้โจทย์มาคือ อยากได้เป็นอลูมิเนียม ตู้อลูมิเนียมเป็นเก๊ะสไลด์นะครับ แล้วก็มีถาดรองคือทั้งหมดนี่ผมทำอยู่10 วันนะครับกับเพื่อน2 คน นะที่แรกก็เขียนแบบให้ก่อนนะครับ แล้วก็ วัดแบบออกมาแล้วก็คำนวณพื้นที่ใช้สอยนะครับ ทั้งหมดน็อตทุกตัวนะครับผมซีลกันน้ำหมดนะฮะแต่จะให้ดีจะต้องมี แบบ 100% เลยก็คือ ต้องมีเป็นผ้าใบติดตีนตุ๊กแก รูดมาปิดตรงนี้อีกทีนะครับแล้วเวลานั้นเราม้วนขึ้นเอาแต่ทีนี้เวลาจำกัดครับวันนี้ลูกค้าจะต้องเอารถไปแล้วนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยว กลับมาเดี๋ยวผม เพิ่มเติมให้อีกทีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าสไลด์เป็นยังไง เรามาเริ่มกันที่เก๊ะข้างก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น ชักออกมาได้เลยนะครับ นี่เป็นไอ้นี่ครับ ซองยาวใส่ของไม้เคลือบ แล็กหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ตัวนี้เปิดออกมาได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงเก๊ะใหญ่กันนะครับว่าสไลด์ออกมาแบบไหนเป็นรางยาว1 เมตรนะครับอันนี้ผมวัด ตามไซส์ของกระบะของแต่ละคันเลยนะครับ มาดูเก๊ะแรกก่อนนะ นี่ฮะลูกค้าเขาต้องการใส่ถังน้ำแข็งตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักผมที่แรกเขาจะไว้ปลายผมบอกว่าไม่ดีครับเพราะว่ารางตรงปลายเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่า มันจะ รับน้ำหนักได้ดีสไลด์ได้ดีหรือเปล่า ในระหว่างตัวนี้ผมก็มี นี่ครับเชือกรัดกันถอยด้วยนะครับมีหูดึงอยู่ข้างในนะ แล้วตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ซึ่งยังไม่เคยใช้นะครับ เขาก็เตรียมเอาไว้ ไม้นี่ผมทาแลกกันน้ำทั้งหมดนะครับดูรางสไลด์สั่งมาจาก นอกเลยนะครับ บ้านเรามัน หายากครับสไลด์ออก1 เมตรเนี่ยครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดู นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางเตา ไว้ทำกับข้าวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมกันความร้อนอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมก็ติด เอาไว้ให้เขาเพราะว่าผมเองก็ สายแคมป์เหมือนกันนะครับก็ใครๆติดตามช่องผมก็รู้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะสไลด์ออกมาได้ เราสไลด์เก็บนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ กระดาษทิชชู่แล้วก็แขวนของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น pop-up เก๊ะ pop-up นะนี่ครับ อ๋อต้องสไลด์ออกมานี่ครับ เห็นไหมฮะ ข้างในก็สามารถเก็บของได้ครับ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่แรกอ่ะจะใส่เป็นก๊อกตรงนี้แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับ คือว่าผมทำกัน เช้ายันมืด <laughs> ทุกวัน ครับตัวนี้จะเป็นอ่างล้างน้ำอ่างล้างของนะครับล้างผลไม้ล้างหน้าหรือล้างจานก็ได้ตรงนี้จะเป็นปุ่มกด ให้น้ำออกนะ ก็ปิดอย่างนี้ เป็นรางสไลด์เหมือนกันนะ ก็สไลด์เก็บโดยการเอาอันนี้ขึ้นให้ครบก่อนแล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ดูโดยรอบนะ เห็นอย่างเงี้ยทำนานรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่า ผมต้องซีลกันน้ำน็อตทุกตัวเลยนะครับเพราะว่า ต้องใส่เข้าไปแล้วยิงเข้าไปแล้วต้องถอนขึ้นมาแล้วก็ ป้ายซิลิโคนแล้วก็ อัดกลับเข้าไป หุ้มอลูมิเนียมไปจนถึง ใต้ท้องนี่เลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อลองมาได้นะครับ งานต่อไปเนียบกว่านี้แน่นอน <laughs> อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่2แต่ว่าเป็นงานแรกที่ทำเป็นเก๊ะสไลด์ที่แบบเต็มระบบขนาดนี้นะครับ แต่งานแรกผมก็ทำไปแล้ว ถ้าลองนั่นลองไปดูในเพจผมได้นะครับ รางนี่ น้ำหนักก็ค่อนข้างจะประมาณ 70 ถึง 80 โลได้ครับ ที่อยู่บนรถเนี่ยรถเขาปรับแต่งมาแล้วส่วนตรงอื่นเนี่ย ผมก็ ที่แรกเขามีคาน roll bar มานะครับ พวกผมก็เอามาใส่เต็นท์ใส่ awning ที่เขามีอยู่นะครับ แล้วก็ทำเพิ่มคือรั้วตรงนี้ แล้วก็ รั้วด้านข้างเพื่อใส่แม็กแท็กครับ ถังน้ำมันสำรองตรงนี้นะ ก็จะดูเต็มระบบอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากเอาไว้สั้นๆนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ ผมก็รับ จริงๆอ่ะผมทำแหลกหลังคารถตู้อะไรพวกนี้ด้วยอยู่แล้วนะ ลุยป่ะล่ะนะครับ ผมจะฝากทิ้งเบอร์โทรไว้นะ ถ้าใครสนใจที่จะทำตู้แบบนี้ เราลองมาคุยกันก่อน แล้วผมจะเขียนแบบ ให้แล้วก็ลองดูตีราคากันนะครับ